สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ ร่วมกับสสส สปสช สำนักอนามัยกทม และ5ราชภัฏจัดประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมศักยภาพชุมชนในการพัฒนาโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนจากกองทุนหลักประกันสุขภาพกรุงเทพมหานคร พื้นที่เขตทุ่งครุและเขตทวีวัฒนา จากนั้นทางด้านคุณเตชิตชาบางพรม ผู้แทนจากสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ ได้ชี้แจงถึงวัตถุประสงค์ความเป็นมาและความสำคัญของการจัดประชุมในครั้งนี้ และความสำคัญของธรรมนูญสุขภาพแห่งชาติ สู่แนวทางการขับเคลื่อนธรรมนูญสุขภาพให้กับประชาชนได้อย่างทั่วถึง
ในวันนี้เนี่ยเรามีเป้าหมายชัดเจนอยู่อย่างหนึ่งคือเราเนี่ยต้องการที่จะทำให้เกิดกระบวนการการเขียนโครงการเพื่อเสนอขอใช้เงินกองทุนหลักประกันกรุงเทพมหานคร แล้วก็มียอดเป้าหมายชัดเจนจากท่านผู้ว่าว่า 80% ใช่ไหมครับพี่เวล <laughs> มี 80% เพราะฉะนั้นเนี่ยเลยต้องกระตือรือร้นกันพอสมควร
ในขณะเดียวกัน คุณธีรพัฒน์ ลิ้มพูน ผู้อำนวยการฝ่ายสนับสนุนการจากหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่น สปสช. ได้กล่าวเน้นย้ำถึงการส่งเสริมกลไกชุมชนเข้มแข็ง ผ่านกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่น เพื่อให้เกิดกระบวนการในการพัฒนาในเรื่องการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรค และเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ให้ดีขึ้น
เพราะฉะนั้นโดยรวมๆวันนี้ผมคิดว่าด้วยความร่วมมือของกทมของทางสถาบันวิชาการนะครับ ทางราชภัฏของบ้านสมเด็จของธนบุรีเมื่อกี้เห็นธรรมนูญเนี่ยใช่เลยครับ เราทำง่ายๆ มีหลักเสร็จจับหลักให้ได้ แล้วเราก็เลือกไอ้หมวดที่เราอยากจะทำเนี่ยคุยกันให้จบ และเสร็จแล้วก็มีตัวอย่างก๊อปปี้ว่าของเขตอื่นเขามีอะไรดีๆเนี่ยแป๊บหนึ่งมันจะออกแล้วผมคิดว่า ถ้าเกิดจะเป็นประโยชน์นะครับ อย่าทำแค่ปีเดียว พยายามทำให้เงินมันต่อเนื่อง
จากนั้นจะเป็นการกล่าวบรรยายสรุปศักยภาพชุมชนและต้นทุนของเขตทุ่งครุและเขตทวีวัฒนาจากผู้อำนวยการของทั้งสองเขต ตามด้วยสถานการณ์การขับเคลื่อนกองทุนหลักประกันสุขภาพ ว่าได้มอบหมายให้ฝ่ายพัฒนาชุมชนทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงชุมชนในการพัฒนาโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนจากกองทุนหลักประกันสุขภาพ
ธรรมนูญสุขภาพเนี่ยเราก็ได้ทราบจากทางผู้บริหารกรุงเทพมหานครตลอดจนทีมงานที่มาถ่ายทอดองค์ความรู้แล้วก็ พยายามที่จะหล่อหลอมให้พวกเราทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมในการทำธรรมนูญสุขภาพนะคะ
ทางด้านอาจารย์กอบกูล ชินชัยภูมิ อาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ทิติมาเกตแก้ว อาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ได้กล่าวถึงข้อมูลด้านสุขภาพที่ต้องเขียนขอโครงการ โดยมีนักวิชาการคอยช่วยจัดหมวดหมู่ของการเขียนโครงการในแต่ละเรื่องของปัญหาในชุมชน เพื่อเป็นการตั้งเป้าหมายและจัดกำหนดธรรมนูญสุขภาพร่วมกัน ในส่วนของช่วงเช้า คุณอภิวัฒน์กวางแก้ว กรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพกรุงเทพมหานคร ได้เติมเต็มความรู้ถึงการเขียนขอรับการสนับสนุนจากกองทุนสุขภาพกรุงเทพมหานคร ส่วนในช่วงบ่าย เป็นการเวิร์กช็อปและแบ่งกลุ่มย่อยพัฒนา ร่าง เขียนโครงการสำหรับเสนอต่อกองทุนหลักประกันสุขภาพกรุงเทพมหานคร ตามประเด็นปัญหาของชุมชน นำกระบวนการโดยเจ้าหน้าที่จากสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ พร้อมนำเสนอและแลกเปลี่ยนความรู้ในการเขียนโครงการของเขตทุ่งครุและเขตทวีวัฒนาต่อไป